Anime Adventure แล้ววันนี้เราจะมาเกลือกันนะครับผมจะใช้สองร้อย reroll ตรงนี้นะครับเปลี่ยนจาก golden ให้เป็น unique นะครับผมกับตัว
アインズールゴウン。
アインズールゴン。
ไอซ์สควอลโกน
อ่ะชื่อมันเรียกยากนะฮะเอาเป็นว่าตามนั้นละกัน ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมนี่กับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Anime Adventure นะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับวันนี้เราจะมาเกลือกันก็มาสุ่มให้ไอตัวเนี่ยแหละนะฮะคือเอาจริงๆแหมมันติด golden มาแล้วนะถ้ามันย้าย trait ไปที่ Speed Wagon กูได้จะดีมากนะครับผมคือไอตัวเชี่ยเนี่ยมันต้อง unique อะมึงเข้าใจไหมเออ golden มันแบบบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ไอสัตว์ unit cap เดียวมันวางได้ตัวเดียวมันต้อง unique สิครับใช่เพราะงั้นวันนี้กูเลยเติมมาสองร้อย reroll ก่อนจะไปกดให้ขอปาดน้ำตาก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนสนับสนุนผมได้นะครับโดยการ donate ระหว่างผม stream นะครับหรือว่ากด Super Thanks ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันหรือจะกดสมัครสมาชิกก็ได้นะครับใครที่เป็น Gold Master นะครับจะมีชื่อแปลตรงนี้เนี่ยดูสิฮะน้อยชิบหายเลยนะครับเราต้องการอีกเยอะนะหรือจะซื้อเสื้อผมก็ได้นะครับนี่เลยนะครับโคตรเท่โคตรเจ๋งนะครับผมตัวละสิบแปด Robux เท่านั้นนะฮะก็มีห้าลายนะครับไปเลือกซื้อกันดูได้นะโอเคมาพูดมากนะครับผมเดี๋ยวเรามากดกันเลยสองร้อย reroll golden เพียงกลายเป็น unique เนี่ยเอาจริงแม่งหนักใจนะเว้ยเฮียการจะกดรี golden ออกไปเนี่ยมันทำใจลำบากนะคือ golden เนี่ยมัน ศูนย์จุดหนึ่งห้า ไงไอ้นี่คืออีกอีกนิดนึงอะมึงไม่ unique กูตั้งแต่แรกว่าไอ้เหี้ยกูจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เติมเนี่ยอ่ะกดไปเลยนี่ไงโอ้โหสีเปลี่ยนจาก golden เป็นก้ามสองเจริญพรนะเฮียกูใส่หูฟังก่อนต่อเลยนี่ไงกะโหลกสมชื่อไอ้สัตว์อ่ะคือเอาจริงไอ้เหี้ยกูเติมมาวันเนี้ยกูกูกูหวัง <laughs> กูหวังจริงๆไอ้เหี้ยกูนานๆทีเติมเนี่ยแล้วมึงให้อะไรมึงให้เลสสองอ่ะคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปฉลองจบ Noob to Pro ไปเลยนั่นแหละนะฮะถึงแม้จริงๆผมจะจบซีรีส์นี้ไปนานแล้วก็ตามนะครับผมแต่แบบเอ้ยผมสัญญาไว้ผมจะเติมร้อย reroll วันนี้เนี่ยแบบตัวมัน meta จัดนะฮะกูเลยจ่ายได้สองร้อยคือนี่ถ้าได้ unique นี่กูกรี๊ดลั่นบ้านเลยนะเว้ยเฮ้ยตัวนี้มัน meta นั่น sniper ไอ้เหี้ยออกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลัวมันได้ว่ะโอ้ sniper เดี๋ยวนี้มาบ่อยไงก็ไม่รู้นะฮะเออปะกูกดต่อโอ้โหนี่โอ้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 ดวงดีจริงเนี่ยสุ่มได้ trait เดียวกัน สามสี่ รอบเนี่ยเฮ้ยแบบนี้ unique หรือเปล่า unique อะ dev ไอ้เหี้ยโอเคเดี๋ยวกูได้เปลี่ยนเซิร์ฟจริงละ <laughs> เชี่ยหรือว่ารหัสนี้เราจะไม่ดวงดีเท่าไหร่มันเหมือนเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้วโดย dev นะครับว่าไอ้เหี้ยรหัสไหนแม่งจะดวงดีไม่ดวงดีเอาไอ้เหี้ยแล้วมันหายไปไหนวะเนี่ยอ่ะต่อเลยนี่ไงนี่ Nimble Superior Superior สองเนี่ยสองรอบแล้วต่อดินั่นไงไอ้เหี้ยทำไมต้องเป็น cooling เนี่ยวะ unique อะไรเงี้ยไม่ได้ unique เงี้ยฮะ unique ไงเพื่อนเฮ้ยนี่เซิร์ฟวีกูเลยนะเว้ยกูเป็นเจ้าของเซิร์ฟนะมึงต้องออกตามที่กูชอบดิเฮ้ยโอ้โหตายห่าแล้วโอ้นี่กูเพิ่งได้เห็นสีม่วงไอ้ชิบหายอ่ะอ่อนอ่ะพูดถึงม่วงม่วงมาบ่อยเลยเฮ้ยงั้นขอลุงได้ไหมเพื่อนลุงลุงอุ้ยสามโอ้โหสามรัวๆเลยเฮ้ยโอ้โหแบบนี้กูว่ากูได้แน่นอน unique เนี่ยมาแน่มาก็เฮียแล้วกดไปกดมานะห้าสิบกว่า roll แล้วเติมทีเอาให้มันบันเทิงหน่อยอู้แต่แม่งสีม่วงออกบ่อยเหลือเกินนะเนี่ยมึงเป็นญาติกับโกโจปะเนี่ยโอ้ยเจ้าใจ มาโท เออเดี๋ยวนี้เขามีเอฟเฟกต์แบบว่าเป็นเอ่ออะไรโปรยปลายมาตอนเราได้ลุงด้วยนะคือคือคือไม่ไงคือกูไม่ได้รู้สึกว่ากูดีใจอะไรเลยเฮียกูได้เฮียเนี่ยโอ้แล้วมึงนึกสภาพคนได้ Reaper นั่นแหละกูพูด Reaper เฮียเดี๋ยวได้เลยคอยดูนะอ่ะต่ออ่ากลับมาเป็นกล้ามหนึ่ง Adept เลน Superior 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 เลน Superior Nimble เลนอ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงเออแต่เซิร์ฟนี้ลุงออกสองภายในเวลาอันใกล้นะครับแปลว่า unique ก็ต้องมา เฮ้ยจริงแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันจะได้วะเอาจริงวันเนี้ยผมมาแบบด้วยความตั้งใจ <laughs> ผมมาด้วยความตั้งใจไงเออมันมาแน่คุณดูนี่ผมกดรัวๆเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราเติมมาเยอะนะฮะเออถ้าใกล้หมดเดี๋ยวกูค่อยขยี้อีกทีนึงเฮียแต่เอาจริงดวงไม่ดีเลยนะครับผมคือมันเฮียเหลือร้อยโลแล้วเฮียกูเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า <laughs> เซิร์ฟวีกูดูท่าจะไม่ลุ่งเสียงวันนี้กูดูแห้งๆไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวแดกน้ำก่อนกูบอกเลยนะถ้าตัวเชี่ยนี่กูได้ unique นะรหัสนี้กูตึงเลยอ่ะอ่าใช่ไหมไอ้เฮียแล้วกูจบไปที่กะโหลกอ่ะเนี่ยเขามีทฤษฎีนะครับว่าลบลบเป็นบวกนะครับอันนี้กะโหลกบวกกะโหลกเท่ากับมงกุฎนี่ไงสมมติฐานผมนะครับผมออกกล้ามหนึ่ง สองอันอ้ากล้ามสองอ้า Nimble สามอ้า Nimble หนึ่งอ้า Superior หนึ่งนี่ไงไอ้เหี้ยคือ มึงมึงมึงเอาไอ้เอฟเฟกต์โปรยๆนี่ออกได้ไหมไอ้เหี้ยนี่มัน Reaper นะมันไม่ควรจะได้เกียรตินั้นนะใช่ไหม ว่า unique หายากแล้วนะแต่การจะกดได้ buff ลุงสองครั้งติดกันโดยที่มันเป็นอันเดียวกันเนี่ยเฮียกูว่ายากกว่านะเฮ้ยผมดวงดีขนาดนี้แล้วเนี่ยมึง unique หน่อยจะเป็นไรแล้วอะไรวะเอ้ยแต่ลุงออกสองคุณเฮ้ยเป็นสัญญาณอันดีสัญญาณอันดีคุณเอาจริงเอาจริงมาแน่ unique กู แน่นอนเอ้ยแต่ Superior มาบ่อยเกินไปหน่อยยังไงกะโหลก Adept อึ๊บปั๊บปั๊บเปลี่ยนเซิร์ฟครับไอสัตว์อยู่ไม่ได้แล้วเชื่อไม่ตาตึงใจว่าเฮีย double Reaper เนี่ยแน่จริงมึง double unique ดิเออกูจะเลิกบ่นเลยกูจะหุบปากเงียบกิ๊บใช่ไหมใช่ไหม roll แรกมาก็ unique แล้ว unique ก็เฮียอะไรเฮียน่ะเฮียกะโหลกกูจะมาทุกรอบเลยนะไม่รู้เป็นไรนะครับผมแม่งมันอัญเชิญมาหรือยังไงฮะอ่ะกูกดรัวๆเลยเพราะกูมั่นใจว่าคลิปกูตอนนี้น่าจะถึงแปดนาทีแล้วตอนนี้เหลือห้าสิบ roll สุดท้ายอ่ะเปลี่ยนเซิร์ฟอ่ะเฮียกะโหลกอีกแกมันเป็นความเชื่อที่มันอยู่ในหัวสมองกูอยู่นะครับว่าการเปลี่ยนเซิร์ฟมันจะช่วยแต่ความเป็นจริงไม่เลยคือมึงจะไม่ให้กูจริงๆดิฮะเฮ้ยกูกูกูลูกค้าคนสำคัญของเกมมึงเลยนะเว้ยรหัสที่แล้วเนี่ยมึงได้กูไปเท่าไหร่เนี่ยรหัสนี้เราไม่ค่อยได้เติมนี่ถือว่าเป็นประตูเป็นโอกาสอันดีที่มึงจะแบบเอา unique มาหลอกล่อกูนะเว้ยใช่ไหม เกมก็ไม่หลงกลนะอ่ะป่ะไอชิบหายมันก็มันนะมันสักวันมันก็หมดอะนะฮะนี่ขนาดเติมมาสองร้อยกดแป๊บๆหมดแล้วนะครับชีวิตมันก็เป็นอย่างเงี้ยมึงน้องเออใช่ไหมตอนนี้นี่คือรอวันย้ายเซิร์ฟ <laughs> ชิบหายเกลือโอ้โหโอ้โหโอ้โห กูว่าวันนี้แม่งไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้แล้วอะกูเหลืออีกกี่โลนะโอ้โหเหลือสามสิบ golden ตอนแรกก็ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ยชิบหายหาเรื่องอีกแล้วกูอ่าหน้าหน้ามา Adept ฟ้าล้วนฟ้าล้วนโอ้โหโอ้โหฟ้าล้วนโอ้โหโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าเกลียดน่าเกลียดไปน่าเกลียดไปน่าเกลียดไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะเหลือสิบโลแล้วเฮ้ยชิบหายฟ้าอ่ามีทองกูไม่ได้ดีใจขึ้นมาเลยไอ้เหี้ยอ่าม่วงมาปั๊บปั๊บ